ทิยะเทชัย ทิชะ ทิชะ ชะชะ ทิชะ ทิชะ ทิชะ
Good นะ
This is a very young girl.
Yeah, for learn.
Ah.
จ้า เออคุณวิไลจะไปไหน ก็ให้มีคนนับถือ เล่นเอตลอดเล่นนะคุณวิไล ไปเที่ยว
Wilai looking.
จะทำอะไรให้ได้เทให้ยาเลยาเหลียว ก็เนื้อไม่ให้ ไปตวนก็งามเอไปที ตรงไหนก็มีเงินดาดเป็นเงินบาทเงินดอนมากราบยาขอพรให้งานเดินเงินดีเดินเงินดีให้สุขเขียวเรื่องเงินดาเนื้อไม่ให้เงินดา เงินละเด เหมือนช้างเดินระบนด่านเจ้าของงาน มีแต่คนดีให้อยู่สนุกสุขขีทั้งคนใหญ่คนเล็ก
จ้ะตอนนี้ก็มาดูเพลงโคราชเนาะจ้ะ อ่าได้เอาเพลงโคราชมา ไหว้ย่าโมเนาะจ้ะเพราะว่ากลับมาบ้าน ก็เลยอยากทำให้ย่าโมเนาะด้วยความตั้งใจเนาะจ้ะ ได้มาตำหมาก เนี่ยได้มาตำหมากให้ย่าแล้วก็เอาเพลงโคราชให้ถวายย่าขอพรจ้ะก็ไม่ได้บุญได้อะไรดอกจ้ะก็แค่ขอพรเนาะเพื่อนๆ จะมาเก็บดูบรรยากาศนะจ๊ะ โคราชบ้านเองจ้ะ ก่อนนั้นที่มาก็อยาก ทำจ้ะเมื่อก่อนก็ คิดที่จะทำคิดที่จะไหว้ ก็เลยที่นี่มาก็เลย ได้สมความตั้งใจจ้ะได้ทำสองที่ละจ้ะที่ ชุดโกนนุ่นมาก็ได้มาถวายเพลงโคราชแล้วก็ ถวายผลไม้รากไม้ แก่ คุณย่าเนาะจ้ะ แล้วก็เพลงโคราชแล้วก็มาที่นี่ก็ ครั้งที่สองจ้ะ ก็ขอพรขอ ครอบครัวอยู่ดีมีแรงนะจ้ะ ช่วงนี้ก็จะเงียบเนาะเพื่อนๆจ้ะ ก็โคราชก็ยังว่าแล้วเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดจ้ะก็เลย คนก็เชิงหน่อยเนาะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ดูเชิงเงียบเหงาเลยจ้ะ เมื่อก่อนก็สมัยเป็นเด็กเนาะจ้ะไม่ เป็นคนไม่มีเงินมีทอง เห็นเขาทำก็อยากทำอยากนั่นเนาะจ้ะพอแต่ก็อธิษฐานไว้ว่าถ้าเกิดว่า ได้มีเงินมีทองได้นั่นแล้วก็อยากจะมาทำให้เนาะจ้ะนี่ก็เลย ได้มาทำ ด้วยความตั้งใจที่ว่าไว้ตอนแต่ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นดอกไม้ ไปถวายไปไหว้เนาะจ้ะ
อ๋อไม่เจอที่นอนที่นอนไม่เจอ
นี่เป็น
ยังไม่เจอกัน
รูปหล่อของคุณย่าเนาะ
มีอะไรคะพี่
เป็นดอกไม้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดวาย นี่ก็จะเป็นชุดวาย <laughs> จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน ให้อาหารนกเนาะอันนี้ก็จะเป็นผักปลาปล่อย เหมือนปล่อยนกปล่อยปลาปล่อย เจ้า จ้ะ
ปล่อยนกปล่อยปลาลอตเตอรี่ก็มีนะจ๊ะ
เราไปแล้ว จ้ะ
ต้นเหมาเหรอ ปลาเหมาเองนี่ โอ้ขี้เกียจขายเนาะแต่ตามใช่ใช่ไหม
ไปหมดแล้วจ้ะ เจ้งคำคืมจ้ะโอ้ยรถติดมากเลยจ้ะเพื่อน นี่บอลที่ว่านั่นเนาะ เอาเพลงโคราชตรงนี้กับบอลตำหมากเนาะจ้ะ อันนี้กับบอลทำบุญ นี่ก็ เพลงโคราชเด่น ก็จะมีสองสามซุ้มจ้ะ คนที่ว่าเขาแก่บนแก่ไหลเขาก็จะมานี่ค่ะขอพรเนาะ
ครับเดี๋ยวปรารถนาขอพรคุณย่าโมต่อนะครับ ครับเพลงโคราชได้ทำการแสดงนะครับ
เชื่อไหม
ถวายขอพรนะครับคุณวิไลนะครับ และมิสเตอร์วิเตอร์นะครับ และครอบครัวได้หมดเวลาลงไปแล้ว ขอบารมีคุณย่าโมคุณย่าบุญเหลือปู่ประทองคำจงตามปกปักรักษาชีวิตและครอบครัวท่านเจ้าภาพให้มีแต่ความสุข ความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกสิ่งหนึ่งประการใดให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ให้เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณสารสมบัติขอให้ท่านเจ้าภาพดวงดีถูกหวยลอตเตอรี่ตลอดปีและตลอดไปส่วนพ่อเพลงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุจ้า
สวัสดีครับ
จ้ะตอนนี้ก็ได้จบเลย ไปนี่
ทีแรกยังมาทันจบเราขอได้
ก็ เต๋า ไปร้อยก็รถก่อนก็ได้
Huh?
We go check.
Here.
Yeah, I ask for go in the car.
Yeah, but he need key.
No, in the waiting in the
แก่คนของ
บอกลูกกับเด็กน้อยไปรออยู่กับรถแต่ว่าอันนี้จะมาดูแว่นให้ลูกชายหน่อยจ้ะแว่น ตอน เย็น
Ah, when you take, when we take thoughts, can he not same?
No, not same. โอเคจ้ะ โอ้จ้ามัวแต่ดูแว่นให้ลูกชายหน่อยฝนตก โคราชฝนตกนะจ้ะ เด็กน้อยอยู่